ปีนี้ครึ่งปีผ่านไปเนี่ยยังตกอยู่ครับ ตกอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลทีเดียว ก็มีรถยี่ห้อหนึ่งออกไปปั๊บอีกเดือนหนึ่งลดแสนหนึ่งทำนองนี้นะครับ คนก็บ่นกันทั่วเลย แต่นี่ก็คือเป็นเหมือนนโยบายที่ต้องทำเพราะสต็อกเหลือเยอะ คราวนี้ยี่ห้อใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็เห็นโอ้พี่พี่ลดแสนหนึ่ง อ่ะผมก็ต้องลดบ้างสิ สำหรับยอดครึ่งปีแรกเนี่ยเราเอาเป็นว่าเราเริ่มตั้งแต่เดือนมกรามกราปีหกเจ็ดนะครับ คือความจริงมกราเนี่ยยังเป็นเดือนที่มีส่วนเก็บเกี่ยว มาจากงานของเราในเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ ในเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยยอดขายในงาน อุ้ยขายดีมากเลย รถยนต์อย่างเดียวเนี่ยเกือบ สี่หมื่น คัน แล้วก็รวมมอเตอร์ไซค์ด้วยก็ ห้าหมื่น กว่าคัน แล้วก็มกราต้นปีนี้มันก็ยังได้รับผลบุญจาก การที่ขายยังติดพันอยู่ เดือนมกรานี้ก็ยังเป็นยอดที่บวกอยู่ คราวนี้พอมากุมภาเนี่ยโอ้โหมันตก มีนาเมษาถึงแม้จะมีงาน Motor Show ก็ตามเนี่ยยอดก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยขึ้นเท่าไหร่ เมื่อรวมแล้วหกเดือนเนี่ยก็ปรากฏว่าติดลบจากหกเดือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ประมาณอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือปีที่แล้วเนี่ยยอดทั้งปีเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ พอมาครึ่งปีนี้เนี่ยใครๆทีแรกก็หวังว่าจะโตขึ้นเพราะปีที่แล้วมันตกนี่ แต่ปีนี้ครึ่งปีผ่านไปเนี่ยยังตกอยู่ครับ ตกอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลทีเดียว มันมีอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเงินคือสถาบันการเงินเนี่ย ปล่อยยากขึ้น คือข่าวที่ที่ไม่ยืนยันนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาปล่อยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาขอแต่ปีนี้มาเนี่ย มันหนักเข้าไปอีกเพราะหนี้เสียเยอะขึ้น พอหนี้เสียเยอะเนี่ยแน่นอนสถาบันการเงินเนี่ยก็ต้องลดการปล่อยอีก ปีนี้เห็นเขาว่านะครับตั้งแต่เดือนสองเดือนสามเป็นต้นมาเนี่ยเขาปล่อยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันมีเหตุผลเพราะหนี้เสียเยอะไงแน่นอนที่หนี้เสียเยอะเนี่ยก็เพราะว่าประชาชน เหมือนจนลงอะนะครับแต่จริงๆจะว่าจนลงทีเดียวมันก็อาจจะไม่ไม่ถูกนักนะครับคือมันมีรายได้ประจำอยู่ซึ่งซึ่งเขาน่าจะได้ แต่เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ย เขาไม่ได้เอางบ ของคลังนี้ออกมาใช้ คือเอามาใช้จริงแต่มันเป็นงบของปีที่แล้ว คือตอนนี้เท่าที่เข้าใจเนี่ยเขาเพิ่งเอาครึ่งแรกของปีที่แล้วเนี่ยออกมาใช้ ผมก็เข้าใจเอาเองนะครับว่าเขาคงจะเก็บไอ้เงินเหล่านี้ไว้สำหรับเอาไว้แจกไอ้หมื่นบาทเนี่ย เพราะมันต้องใช้ทุนเนี่ยประมาณ ห้าแสนล้าน ซึ่งก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ เอาละเรื่องนั้นเราไม่ว่ากันเพราะมันยังไม่เกิด แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการที่เขาไม่เอาเงินในระบบเนี่ยออกมาใช้นะครับ มันก็ทำให้คนที่รอเงินในระบบออกมาเนี่ยมันก็ขาดด้วย คือรับงานมาแต่ยังไม่ได้เงินหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ไอ้เศรษฐกิจตรงนี้มันมันเหมือนฝืดเคืองไปด้วย แต่ว่ามันมีอย่างนี้ครับ จีนเข้ามาเยอะขึ้น อย่างตอนที่เราขายพื้นที่ในเดือนหกที่ผ่านไปนี้นะครับ เรากะว่าจะมีบริษัทจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้ว ซึ่งมากอยู่แล้วเนี่ยอีกสี่เจ้า ปรากฏว่าในวันที่เราขายพื้นที่เนี่ยเข้ามาเจ็ดเจ้า แล้วตอนนี้ยังรออยู่จออยู่อีกประมาณ สามสี่ เจ้า เพราะฉะนั้นบริษัทจีนเนี่ยทะลักเข้ามาเยอะมากเลย แล้วการที่บริษัทจีนเข้ามาเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการลดราคาเพื่อสู้กัน คือคนจีนเวลาทำธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่มองอีกอีกปีนึงข้างหน้าสองปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้า แต่เขาจะมองว่าพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าจะทำยังไง มันเริ่มมาจากการที่บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะที่ขายอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ต้องลดราคาเพราะสต็อกมันเหลือเยอะไง ไอ้การที่ธันวาปีที่แล้วขายดีเนี่ยก็เริ่มสั่งสต็อกเข้ามาตุนเอาไว้ พอถึงมกราก็ยังขายดีอยู่ตั้งแต่กุมภาลดเลย เพราะนั้นสต็อกเขาก็เหลือ แน่นอนการที่มีสต็อกเหลือนี่มันเสียดอกเบี้ยไง เขาก็เลยต้องลดราคา ก็มีรถยี่ห้อหนึ่งออกไปปั๊บอีกเดือนหนึ่งลดแสนหนึ่งทำนองนี้นะครับ คนก็บ่นกันทั่วเลย แต่นี่ก็คือเป็นเหมือนนโยบายที่ต้องทำเพราะสต็อกเหลือเยอะ คราวนี้ยี่ห้อใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็เห็นโอ้พี่พี่ลดแสนหนึ่ง อ่ะผมก็ต้องลดบ้างสิ เพราะว่าการที่รถจีนเข้ามาเมืองไทยเนี่ย คือเขามีเงินอุดหนุนเยอะเลย คือการออกมาจากประเทศเนี่ยรัฐบาลเขาก็ช่วยส่วนหนึ่งละ อาจจะเรียกว่าเป็นตัวเงินไม่ได้แต่ความสะดวกหรืออะไรต่างๆนี่มันเยอะ อันที่สองก็คือพอเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย คนไทยเรามีมาตรการให้ส่วนลดเขาอีกนะ ไอ้มาตรการ สามจุดศูนย์ สามจุดห้า อะไรเนี่ยนะครับ สามจุดศูนย์ ก็คือถึงสิ้นปีนี้เนี่ยรัฐบาลจะมีเงินเนี่ยแจกให้กับบริษัทต่างๆเนี่ยคันละแสนห้านะครับ อุดหนุน คันที่ไอ้แสนห้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าคุณจะไปใช้อะไรบ้างแสนห้าบางบริษัทก็เอามาลดให้กับผู้บริโภค ก็ถือว่าเป็นกำไรของผู้บริโภค บางบริษัทเอาลดแสนหนึ่งเก็บไว้ห้าหมื่น บางบริษัทครึ่งครึ่ง บางบริษัทเอามาลดสองหมื่น ที่เหลือเก็บไว้อ้างว่าจะเอาไปพัฒนา ธุรกิจก็คือทำโรงงานว่างั้นเถอะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันออกมาเขามีกำไรเรื่องเงินที่เราให้อยู่แล้วเขาก็เอาเงินเนี่ยมาเป็นเงินทอนลดให้ว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการลดเนี่ยทุกอย่างมันยุ่งไปหมดเลย ทุกยี่ห้อก็ต้องสู้กันด้วยการลดราคา พอสู้กันด้วยการลดราคาเนี่ยตลาดญี่ปุ่นก็ต้องสู้ด้วยเกาหลีเช่นเดียวกัน ยุโรปหลายยี่ห้อซึ่งขายรถระดับกลางระดับล่างเนี่ยก็ต้องลดราคาแข่ง มันก็เลยกลายเป็นว่าแข่งกันลดราคา แต่สำหรับผู้บริโภคไทยเนี่ยคือหนึ่งกระเป๋าตังค์มีน้อยอยู่แล้วเพราะรัฐบาลไม่ค่อยปล่อย อันที่สองก็คือในเมื่อเห็นลดราคากันเยอะๆเนี่ยเรารอดีกว่าไหมอันนี้ผมผมรู้สึกเองนะว่า ถ้ารอเนี่ยเดือนหน้าอาจจะมีออกมาอีกสองยี่ห้อแล้วลดมากกว่านี้หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเลยทำให้ตลาดบ้านเราเนี่ยมันเกิดการชะงัก เขาก็อาจจะมีความหวังว่าในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยซึ่งจะเป็นช่วงเวลาของงาน Motor Expo เนี่ย แน่นอนต้องมีการแข่งรถในงานแน่นอนและมีการแข่งโปรโมชั่นด้วย เพราะฉะนั้นเขารอดีกว่าจะซื้อรถตอนนี้เอาไว้ก่อน เอาไปซื้อตอนที่มันลดเยอะๆมีโปรโมชั่นมากๆในงาน Motor Expo ดีกว่าหรือเปล่า นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดรถช่วงนี้ยังจืดๆอยู่นะครับซึ่งก็จะไปค่อยๆโตขึ้นมาอีกทีนี่ผมเชื่อว่าก็ประมาณงานเราประมาณปลายปลายพฤศจิกา แล้วก็ต้นธันวาครับ พูดถึงตลาดในในงานของเราในปีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เดายากปีนี้เท่าที่เราดูเนี่ยแนวโน้มมันโตแน่ นะครับแต่ว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คงต้องดูกันก่อนว่าช่วงนี้มันชะงักไปจริงๆหรือเปล่าหรือว่าพอถึงเดือนประมาณตุลาเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นละ ไอ้นี่ก็ต้องต้องสังเกตกันคือถ้ามันเริ่มขึ้นไปถึงงานเราเนี่ยมันก็จะชะลอลงนิดหน่อย แต่หมายความว่าโตนะฮะโตจากปีที่แล้วแต่ว่าไม่โตมากเหมือนอย่างที่เราหวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็ ในเมื่อแข่งกันขนาดนี้เนี่ยแน่นอนครับยี่ห้อใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องสู้เต็มที่ ยี่ห้อเก่าก็ต้องป้องกันตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในงานเราเนี่ยก็จะจะขายดีขึ้นแน่นอน ก็หวังได้ครับ